กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอสแบงแห้ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญที่ระลึกกาญจนาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามมินทราธิราชบรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน ก่อนอื่น ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับดูไปเรื่อยๆนะครับท่านดูไปให้จบคลิปเลยนะครับ เพราะว่าสองเหรียญสองปศสองเหรียญหนึ่งปศนี้ เป็นปีพศเดียวกันครับท่าน และเป็นเหรียญที่ระลึก ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านเป็นเหรียญที่สวยงามเอาการนะครับ คือ พูดง่ายๆก็คือ สองเหรียญนี้ ถึงจะเป็นปีพศเดียวกันและการที่ระลึกกาญจนาเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นคนละบล็อกนะครับท่าน บล็อกหนึ่ง อยู่อิตาลีส่วนอีกบล็อกหนึ่งก็อยู่ที่ประเทศไทยเรานี่นะครับท่านมันเป็นสองบล็อกครับท่าน เพราะว่าเป็นเหรียญ ที่ผลิตอยู่ต่างแดนอีกเหรียญหนึ่ง แต่ว่าอีกเหรียญหนึ่งผลิตอยู่ที่ไทยบ้านเรานี่แหละครับท่านเป็นที่ที่กองกษาปณ์นี่แหละครับท่านเพราะว่า จะผลิตเยอะผลิตน้อยนั่นน่ะเท่าไหร่นั้น เราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเรามาดูนะครับว่าลักษณะของเหรียญจะสวยงามขนาดไหน มาดูนี่ครับเอาเหรียญนี้ครับที่ทำความสะอาดทำความการล้างเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยพร้อมที่จะเก็บได้เลยนะครับสำหรับแบบนี้ครับแต่ไม่สะอาด สะอาดเท่าไหร่ครับมันก็พอมีเห็นรอยดำรอยด่างให้นิดๆหน่อยๆครับ เป็นลักษณะเหรียญแบบสองสีนะครับท่านนิกเกิลอยู่วงนอกครับเนี่ย วงนอกนะครับหรือว่าสีเงินนั่นนะครับท่านส่วนวงในคือสีทองล้วนๆครับเนี่ย สีทอง สวยงามการนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน มาดูนี่ครับ พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนี่ครับ สยามมินทราธิราชบรมนาถบพิตร ส่วนด้านล่างสุดคือรัชกาลที่เก้าครับท่านเรามาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับ คมชัดแจ๋วมากครับสวยงามมากออกการนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านเหรียญปีพศนี้นะครับ อันเดียวกันนั่นแหละครับท่าน บล็อกนี้เท่าที่ผมสังเกตนะครับ มี บรมรูปองค์ท่านจะชิดขอบสนิทเลยครับนี่ชิดขอบครับ มันจะเป็นลักษณะแบบว่า ชิดขอบแบบนี้ครับจะเป็นของบล็อกอิตาลีครับเนี่ยบล็อกอิตาลีนะครับ ชิดขอบแบบนี้ครับบล็อกอิตาลีนะครับเนี่ย มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นแบบไหนนะครับนี่ ฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปี กาญจนาภิเษกเก้ามิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับท่าน ส่วนนี้คือประเทศไทยครับส่วนด้านล่างสุดคือสิบบาทครับท่าน สิบบาทนะครับแล้วก็มีช้างสองเชือกนี่ครับส่วนข้างบนคือพระพิชัยมงกุฎครับท่านดูดีๆนะครับสวยงามขนาดไหน แล้วก็มีเป็นแบบวงเดือนครับเนี่ยนี่ครับหรือว่าขอบอีกขอบหนึ่งข้างในนะครับเหรียญนี้มีราคาไม่ธรรมดานะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับ สวยงามมากครับดูครับเป็นขอบวงแบบนี้เลยครับเนี่ย นี่ครับ หายากมากครับแบบนี้ครับแทบจะหาไม่เจอเลยนะครับเนี่ย พูดง่ายๆเลยแทบจะไม่มีครับเป็นขอบแบบอีกขอบหนึ่งครับขอบวงเดือนครับเนี่ย ดูด้านในนะครับดูดีๆครับดูชัดเจนมากเลยครับสวยงามมากครับสำหรับเหรียญนี้ครับ หายากครับแบบนี้แทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะครับ ผมหามาตั้งสี่ปีห้าปีนี่ครับเจอเหรียญแรกคือเหรียญนี้เลยครับท่านสวยงามมากนะครับ แบบนี้นะเก็บสะสมนะครับราคาเหรียญนี้เลยครับ มีคนผมเคยรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้ว มีคนประกาศให้ผมครับเหรียญนี้ เหรียญเดียวครับห้าร้อยบาทครับทั้งทั้งที่ผ่านการใช้มายับเยินนะครับห้าร้อยบาทครับเขาจะเสนอให้ผมขายให้แต่ผมไม่ขายครับเพราะอะไรรู้ไหมครับผมจะเก็บไว้เพราะว่าผมเป็นคนชอบสะสมเหรียญอยู่แล้วนะครับท่าน เรามาดูเหรียญที่สองครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับก็เป็นลักษณะแบบเดียวกันหมดครับแต่เสียอยู่อย่างหนึ่งครับนี่ครับ ห่างขอบครับสำหรับบรมรูปพงษ์ท่านห่างขอบครับมันจะเป็นบล็อกแบบ ในไทยเราหรือเปล่าครับเนี่ย ที่บล็อกห่างแบบนี้ครับ ห่างขอบแบบนี้ครับท่าน แต่เหรียญนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดครับมันจะเป็นมัวมัวมองมองยังไงชอบคนครับสีดำปีเลยครับท่าน ขอบเฟืองก็โอเคครับนี่ครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ แล้วด้านหลังก็เป็นลักษณะเดียวกันครับนี่ครับ นี่ครับห่างขอบแล้วครับนี่เห็นไหม ห่างขึ้นมาสูงเลยครับเนี่ย นี่ครับด้านหน้าด้านบนก็เหมือนกันครับ ส่วนในนี้นะครับด้านบนครับ เกือบชิดเลยครับนี่เห็นว่านิดเดียวเองครับเนี่ยเกือบชิดเลยครับเนี่ย ตรงนี้ครับ นี่ครับบล็อกอิตาลีแน่นอนครับท่าน แล้วมาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับนี่ขอบเฟืองเหรียญนี้ที่ทำการล้างแล้วสวยงามขนาดนี้นะครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านมีนะครับเก็บนะครับแบบนี้ถ้าเป็นวงเรียนแบบนี้แล้วก็ราคาดีมากนะครับเนี่ยไม่ต่ำกว่าพันห้าแน่นอนครับสำหรับหนึ่งเหรียญนะครับ